คืออย่างนี้เว้ยมีคนมาสอบถามเรื่องของการไปทำจมูกมาค่อนข้างที่จะเยอะ ที่จริงเราว่าจะรอรีวิวทีเดียวแบบว่าหลังถอดไหมก็คือแบบ full option เลยตั้งแต่แบบว่าตัดสินใจยังไงแล้วไปคลินิกที่ไหนแล้วก็ไปที่นู่นรู้สึกยังไงหลังทำเป็นยังไงดูแลตัวเองยังไงแต่ว่าเออแบบมันมันมี ดี เอ็ม ค่อนข้างมาถามเยอะเดี๋ยวไหนพูดคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมต้องทำจมูกคือจมูกแรกของเราอ่ะค่อนข้างที่จะดีเป็นคนที่มีสันจมูกแล้วก็จมูกค่อนข้างที่จะเรียวปัญหามันแบบไม่ค่อยเยอะตั้งแต่เกิดมาอยู่แล้วคือเอาง่ายๆคือจมูกสวยตั้งแต่เกิดมา <laughs> เออแต่ว่าด้วยความที่บางมุมเราหน้าแข็งคือมันจะเป็นแบบหน้าแมนๆมากกว่ามันไม่หวานแล้วเราอยากได้ตรงปลายแบบให้มันแบบเชิดแบบนี้นิดนึงเราอยากได้แบบแนวคอสอจีนไม่อยากแบบไม่อยากได้แบบแบบสายฝอแบบพุ่งเกินไปเพราะว่าเราเป็นคนเนื้อแบบน้อยมากๆซึ่งเรารู้ตัวมาตั้งแต่แรกคือจมูกมีแต่กระดูกไม่มีเนื้อเลยแล้วก็วันที่ไปตัดสินใจทำจากเอ่อของคลินิก Dmor เพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องของคุณหมอเขาให้แบบว่าให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของการทำจมูกออกมาแล้วมันจะไม่ทะลุคือเราไม่ต้องการทำจมูกหลายๆรอบเราต้องการแบบทำรอบเดียวแล้วก็แบบอยู่ไปนานๆคือเราไม่ได้แบบมีความแบบว่าต้องการจมูกทรงนั้นทรงนี้ก็คือแบบไม่ได้ความต้องการนะคืออยากให้มันสวยขึ้นในฉบับของเราจมูกสวยดีและดีกว่าเดิมเนี้ยเออแล้วก็เลยไปปรึกษาคุณหมอที่นั่นซึ่งคุณหมอเขาให้คำแนะนำดีมากๆแล้วเขาเข้าใจปัญหาเราอย่างตรงจุดคือเขาแบบไม่ยัดเยียดเคสเลยไม่พูดถึงแบบว่าเออจะเอาทรงนี้ใช่ไหมได้เลยจัดให้อะคือไม่พูดเลยคือเขาพูดปัญหาเราเลยอันดับแรกคือกระดูกตรงมาเงี้ยมันลงมาปุ๊บแล้วมันคดเอออันนี้คือถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่เห็นแต่ถ้าสังเกตจะรู้ว่าจมูกมันไม่ตรงแต่แรกมันเป็นโดยธรรมชาติแล้วสองคือรูจมูกไม่เท่ากันเวลาขึ้นเนี่ยจะรู้เลยว่ารูจมูกไม่เท่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ slope แล้วก็เนื้อบางมากทีแรกคุณหมอจะไม่ทำให้แล้วแต่ด้วยความที่แบบเอออุตส่าห์มาไกลจนถึงลำปางไปถึงกรุงเทพแล้วอยากอยากอยากทำอยู่แล้วอ่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าก็ทำให้ได้แต่ว่าจะไม่ฝืนเนื้อเราแล้วก็เทคนิคที่ใช้จะเป็นเทคนิคของการเสริมใต้เยื่อหุ้มจมูกแล้วก็มีการใช้ซิลิโคนพรีเมียมอยู่แล้ว ตรงนี้มันทำให้เราแบบมั่นใจไปกว่าเดิมว่าคุณหมอต้องทำให้เราแบบได้แน่นอนเออหลังจากวันนั้นก็ตัดสินใจทำในวันนั้นเลยก็คือแบบเชื่อฝีมือหมอมากเพราะหมอพันผ่านมาแบบพันกว่าเคสแล้วก็เคสแก้แบบเยอะมากๆแล้วก็คนที่ทำจมูกเขาว่าไม่มีการทะลุหรือว่าแบบอยู่ในนานเป็นสิบสิบปีเงี้ยเอออันนี้คือแบบความมั่นใจที่เราเลือกทำคลินิก Dmor อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปทำคือคุณหมอเขาแนะนำดีบอกว่าจมูกเราอ่ะมันเป็นเนื้อน้อยมากๆก็ใช้หลังหูไปแบบสองชั้นเคก็ลองให้ระหว่างที่เราทำอ่ะเราก็เห็นด้วยเออมันไม่มีการปิดหน้าเลยคือมีการเปิดหน้าขณะทำเราสามารถลืมตาดูได้คือแบบไม่หลอกเราเลยว่าจะอะไรเอาอะไรใส่ในจมูกเราทำอะไรถึงขั้นตอนไหนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออเรียวมากๆคือแบบมันมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าจมูกเราต้องออกมาดีแล้ววันนี้วันที่แปดทุกคนดูจมูกหน่อยมันออกมาดูดีมากๆคือคือมันยังไม่ยุบบวมทุกคนเดี๋ยวมันจะยุบไปอีกเพราะมันเป็นเทคนิคใต้เยื่อหุ้มมันจะเข้าที่ประมาณหกเดือนแล้วมันจะรัดแกนประมาณหนึ่งปีอันนี้คือความใจเย็นที่เราสามารถต้องต้องแบบรอให้ได้เพื่อความสวยอย่างเงี้ยเอออันนี้คือแบบว่าหน่อยไม่รีบเร่งเรื่องจมูกอยู่แล้วถ้ามันดีแล้วออกมาโอเคแล้วใช้แบบในระยะยาวตลอดเงี้ยหน่อยก็โอเคในระยะเวลาแค่นี้คือแบบเราเราไม่ต้องการให้มันแบบสวยภายในข้ามคืนเพราะแบบในอนาคตอาจจะทะลุหรือว่านู่นนี่นั่นเออไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าอันเนี้ยเราก็สามารถรอได้อันนี้คือเหตุผลที่เลือก Dmor Clinic เดี๋ยวไว้หน่อยแบบว่างๆจะมาทำคลิปแบบเรียวแล้วก็รีวิวคลินิกให้ดูแล้วก็พนักงานที่นู่นแบบ ดีมากคุณหมอดีพนักงานดีทุกอย่างดีโอเคหมดเลยคำแนะนำโคตรดีอะเออเอาจริงใครอยากแก้หรือว่าอยากเสริมจมูกครั้งแรกหนูแนะนำ Dmor Clinic เลยอันนี้แบบไม่ได้อวยคือแบบประทับใจตั้งแต่ก้าวเข้าไปเลย